เอา เอาขึ้นข้างบนได้ไหมอ่ะ ผู้ทั้งเทิงได้กินน้ำบ่ล่ะนี่ <laughs> ผู้ทั้งเทิงได้กินน้ำบ่ว่าได้เอาน้ำให้ทั้งเทิง ได้แล้วบ่ ไม่มันมีน้ำอยู่นะ กินน้ำแล้วค่ะ เอาน้ำให้เพื่อนแน่น่ะเอาน้ำให้เพื่อนแน่
มีค่ะ มีทุกฝั่งค่ะ ไม่พอแม่เอาตรงนี้อีกก็ได้
น้ำเบิดบ่